สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเก็บยางพี่น้อง ฝนตกดูหลายพี่น้อง ยังมืดอยู่ บ่ได้กรีดอีกมื้อนี้ มืด ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง เอาสิมาเก็บนี่ก็เก็บได้แล้ว ซ้ำหนึ่งนะพี่น้อง ฝนตกหลาย บ่มีเวลากรีด กรีดแต่กลางเว็น แต่ละมื้อจักสิได้กรีดบ่ได้กรีดพี่น้อง เช่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บยางก่อน นี่ โปก็ได้น้อยเดียว ยางบ่ค่อยไหล ถ้วยก็พอไหลอยู่พี่น้อง แต่ก็พอได้ใช้ล่ะพี่น้อง ตู้ ATM เนาะ กรีดสะสมไว้ มื้อละเล็กมื้อละน้อย มื้อใดอยากขายก็ขาย มื้อใดบ่มีเงินใช้ก็ไปขาย หยอดไว้ กรีดหยอดไว้มื้อละเล็กละน้อยพี่น้อง ต้นนี้ไหลดี มีต้นไหลดีไหลบ่ดีนะพี่น้อง ต้นนี้เต็ม ได้เต็มโป๊สู่ต้นที่ดีเลยพี่น้อง แล้วคอยกรีด คอยสะสมไปพี่น้อง แกะลงเลย งุ้มไว้เนาะ ต้นใหญ่ๆ กะไหลดีอยู่พี่น้อง แต่ต้นน้อยๆ มันบ่ค่อยไหล ได้เต็มถังแล้วพี่น้อง หนักละ หนักแล้วครับ เสีย เทใส่เข่งเลยพี่น้อง เสียสิเก็บแล้วสวนพี่น้อง โอเคเนาะครับผม ส่ำนี่แหละครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับผม เดี๋ยวฟ้าวเก็บยางนะครับ ฝนสิมาละ สวัสดีครับ